สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆบอกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ฮะ เราจะมารีวิวคันนี้ครับผมข้างหลังผมนี่นะครับผมกับคันนี้ฮะ สีขาวนะครับผมที่เราจะไปเตรียมส่งมอบรถกันนะครับผมกับคันนี้เป็นกระบะ 4 ประตูรุ่น XLT นะครับผมคันนี้จัดเต็มอีกหนึ่งคันครับกับสีขาวแบบนี้นะครับผมนี่ฮะข้างหลังผมนี่นะครับผม โอเคฮะเพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเราไปชมคันนี้พร้อมๆกัน ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผมไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผม Eddy นะครับผม นี่ฮะเราพามาพบกับคันนี้ครับ เป็น 4 ประตูรุ่น XLT นี่เองนะครับผมกับตัวนี้โอ้โห จัดเต็มนะครับผมคันนี้จัดเต็ม1คันครับ กับสีขาวนะครับผม นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมนี่เลยฮะ กับตัวนี้นะครับผม สีขาวโหดๆคันนี้นะครับผม ใส่ไฟหน้า Mustang นะครับผมพร้อมชุดแต่ง Wide Body F150 นะฮะนี่ฮะ Wide Body F150 นะครับผม พร้อมกับ ด้านล่างนะเนี่ยตัวนี้จะใส่เป็น Devil Eye เป็นสีน้ำเงินนะครับผม นี่ฮะพร้อมด้วยนี่ฮะ ไฟเลี้ยวด้านล่างหรือไฟตัดหมอกทำงานร่วมกับไฟเลี้ยวด้านบนเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็น F150 รุ่นใหม่นะครับผมนี่นะครับ นี่ฮะแล้วก็ ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะครับผมก็จะเป็น FORD สีแดงแบบนี้เลยนะครับผมอย่างนี้เลยนะฮะนี่ฮะ พร้อมไฟสีเหลืองหรือสีส้มตัวนี้นะฮะสามารถเปลี่ยนได้จะเป็นสีขาวหรือสีส้มนะครับผม นี่ครับ โอ้โหพร้อมจัดๆสวยๆแบบนี้นะครับผม ยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมนี่ฮะกับตัวนี้นะครับผมเป็น Ranger นะฮะพร้อมกับนี่ฮะ ฝาสกู๊ปเป็นรูปทรงแรดแบบนี้นะครับผมฝาสกู๊ปเป็นรูปทรงแรดนะตัวนี้เป็นแรดแดงด้วยนะครับผมนี่ฮะดำตัดกับแรดแดงแบบนี้นะครับผมโอ้โห ค่อนข้างจะจัดเต็มทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผม นี่ฮะแล้วก็ดู wide body ของเขาครับผมดูชุด wide body ของเขาเห็นไหมฮะ จะตีโป่งออกมากับข้างตัวรถนะครับผมสำหรับ wide body ตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับผมแล้วก็มาชมถึงด้านข้างกันบ้างครับผมก็ด้านข้างตัวนี้นะครับผม นี่ฮะด้านข้างตัวนี้เป็นครีบฉลามของเขานะครับผมนี่ฮะดูมัดกล้ามของเขามาพร้อมกับ wide body แบบนี้สวยๆนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ คิ้วล้อของเขาเนี่ยคิ้วล้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ทรง Raptor นะคิ้วล้อแบบนี้จะเป็นสไตล์ทรง Raptor นะครับผม แล้วก็ มาถึงนี่เลย นี่ฮะ กับล้อขนาด 33 นะครับล้อ 33 นะ 12.5 R20 นะครับผม ตัวนี้เป็นยาง MT นะฮะ ล้อหล่อๆสไตล์อเมริกันนะครับผมล้อหล่อสไตล์อเมริกันแบบนี้นะครับ ตัวนี้ยก 2 นิ้วนะฮะยก 2 นิ้วไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะครับผมตัวนี้ ยก 2 นิ้วแต่ไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มาถึงด้านข้างกันนะครับผมมาดูด้านข้างกัน นี่ฮะกะด้านข้างของเขานะฮะใส่สติ๊กเกอร์เป็น Ranger Wildtrak แบบนี้นะครับผม เราสามารถเลือกได้นะ ว่าจะเอาลายสติ๊กเกอร์เป็นลายไหนนะครับผม นี่นะครับผม เป็นลายสติ๊กเกอร์ลายไหนนะครับผมเนี่ยเลือกได้หมดนะครับผมแบบนี้นะจะเป็นชื่อร้านหรือว่าเป็นชื่อนามสกุลเราหรือว่าเป็นชื่อเราก็ได้นะครับผมก็คือให้ผมช่วยออกแบบได้หมดนะครับสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับนี่เลยครับ ราวหลังคานะครับผม นี่ฮะ มาพร้อมกับราวหลังคาสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ โอ้โห มาพร้อมกับด้านหลังนี่ฮะสีขาวแบบนี้ ดูฮะตัวนี้ roll bar ตัวนี้ roll bar เป็นลายฮาเก้นนะครับผมตัวนี้เป็นงานของฮาเก้นนะดูดุแบบนี้นะครับผมโอ้โหดูเหล็กของเขา นะครับ นี่ฮะโรถดูเหล็กของเขา นี่ฮะเป็นงานฮาเก้นเป็นแบบรังผึ้งนะครับผม นี่นะครับ พร้อมตะแกรงวางของด้านบนเลยนะครับผมแบบนี้นะฮะ นี่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมไฟท้ายจะเป็นรูปตัว J นะตัวนี้เป็นไฟท้ายตัว J นะครับผม นี่ฮะพร้อมด้วยนี่เลยฮะ ตัว wide body ของเขานะครับผมเห็นไหมฮะ จะเป็นออกลึกๆออกมาแบบนี้นะครับผม แก้มทั้งแก้มเราเปลี่ยนให้ทั้งเซ็ตนะครับผมพร้อมทำสีนะครับนี่ฮะ งานสวยๆแล้วก็ มาถึงนี่ฮะดูล้อครับเวลาใส่ wide body แล้วนะครับผมล้อออฟจะออกมาประมาณนี้นะครับผมจะเต็มพอดีนะจะไม่ล้นมากนะครับผมพร้อมด้วยนี่ครับ กับกระจัง กับฝาปิดท้ายนะครับผมฝาปิดท้าย FORD ตัวนี้เป็นสีดำตัดกับสีขาว นะครับผมนี่ฮะ โอ้โหดูเท่ๆเต็มๆนะฮะ พร้อมด้วยนี่ฮะ กับ กันชนท้ายนะครับผมกันชนท้ายเซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมกันชนท้ายเซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม นี่ฮะกันชนท้ายเป็นงานของเลนโชนะครับผม กันชนท้ายเป็นงานของเลนโชนะมีเซ็นเซอร์4จุดนะครับผม นี่นะ นี่ฮะ เป็นงานเลนโชนะครับผม นี่4จุดแบบนี้นะครับผม โอ้โหดูรถรอบๆนี้สวยๆนะครับผม แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างดีกว่าว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาชมด้านในกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับนี่ฮะด้านในของเขานะครับผมจะเป็นในส่วนของ นี่ฮะตัวนี้จะใส่หน้าจอมานะครับผม เห็นไหมประตูเปิดแล้วก็มีรูปประตูเปิดด้วยนะตัวนี้ใส่หน้าจอ Android มานะครับผมตัวนี้ใส่หน้าจอ Android มานะสามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้นะครับผมนี่ฮะโอ้โหแล้วก็แผงในส่วนของควบคุมแอร์นะครับผมเป็นแบบกึ่งออโต้กึ่ง manual นะครับผม นี่ฮะฝั่งซ้ายตัวนี้ก็จะเป็นพวกพัดลมแอร์นะฮะและส่วนฝั่งขวาตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของ อุณหภูมิแอร์ต่างๆนะครับผมที่ตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้มีช่องเสียบ USB นะครับผมชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของ การลื่นไถลนะครับผมตัวนี้นะครับผม ให้เครื่องยนต์มา 2,200 ซีซีทำงานร่วมกับเกียร์ 6 สปีดอัตโนมัตินะครับผมกับตัวนี้นะครับนี่ฮะ พวงมาลัยของเขาตัวนี้เป็น multifunction นะฮะฝั่งซ้ายจะเป็นควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็ด้านขวานะครับผมตัวนี้นะฮะ จะเป็นในส่วนของ ควบคุม infotainment ต่างๆนะครับสำหรับตัวรถนะครับผมพวงมาลัยตัวนี้ นะฮะเป็นหน้าจอเป็นแบบภาษาไทยทั้งหมดนะครับผม แล้วก็นี่ฮะไล่มาถึงตรงนี้เลยตัวนี้เป็นสวิตช์เกี่ยวกับ พับกระจกไฟฟ้านะครับนี่ฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นี่ครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็น ไฟหน้าออโต้นะเวลาเราเข้าที่มืดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นในรูปแบบของออโต้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ เดิมๆมาจากโรงงานของเขาตัวนี้จะเป็นเบาะหนังมาแล้วนะครับผม นะฮะเดิมๆของเขาโรงงานจะเป็นเบาะหนังมาแล้วแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ แต่เราไม่ได้แกะของลูกค้านะเดี๋ยวให้ลูกค้าได้แกะเองนะดีกว่านะครับผมสำหรับรถสวยๆแบบนี้นะฮะ โอ้โห ด้านในค่อนข้างจะ ครบเลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้นะครับผมนี่ฮะ นะครับผม แล้วก็นี่ครับ กับรถตัวนี้นะครับผม เป็นเจ้าของเนี่ยได้ไม่ยากนะกับผม Eddy Ford นะครับผมยังไงแล้วก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กับตัวนี้นะครับผมจากผม Eddy Ford นะยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับกับรถคันนี้นะครับผม ลงใต้อีกแล้วนะครับรถคันนี้ลงใต้อีกแล้วนะนี่ฮะ รถสวยๆหล่อๆแบบนี้ กับยก2นิ้วเป็นไงบ้างครับโดนใจใครหลายๆคนนะครับผม นี่นะครับผม ยังไงแล้วครับผม Eddy Ford นะครับ ก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับผมก็เป็นช่อง Facebook Fanpage ก็เป็น Eddy Ford Number 1 นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น Eddy Number 1 นะครับผมเบอร์โทร 0993966351 นะผมจะขึ้นไว้ให้ข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับผม อยากได้แบบไหนยังไงทักแชทสอบถามกันเข้ามาแต่งเต็มแบบนี้ ยังไงก็ได้นะครับผมหรือว่าจะไม่แต่งก็ได้นะ เรายินดีให้บริการทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะไปทำไฟแนนซ์ต่างจังหวัดหรือว่า มาส่งรถต่างจังหวัดหรือจะมารับรถที่โชว์รูมได้หมดนะครับผมอยู่ออโต้แกลลี่ปทุมธานีนี่เองนะครับผมยอดขายอันดับหนึ่งนะฮะไม่ต้องกลัว โอนเงินเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะครับผมนะฮะในการจองในการอะไรต่างๆนะครับผม ยังไง EP นี้ขอบคุณมากจริงที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะฮะ ยังไงผิดพลาดประการใดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างด้วยนะว่าอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนอยากแบบได้แบบไหนนะครับผม ยังไง EP นี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณครับ